เด็กมหาลัยสุดฟิน Slot Machine Bedroom Audio นำทีมศิลปินรุ่นน้องเสิร์ฟความมันในคอนเสิร์ต Tero Music Campus Tour Music is Calling เดินหน้าส่งตรงความสุขความสนุกแบบจัดเต็มคาราเบลสำหรับ TERO Music Campus Tour Music is Calling กับคอนเสิร์ตคลาสพิเศษจากศิลปิน ค่าย Tero Music และค่าย Macrowave มาโครเวฟที่บุกสร้างความมันกันถึงรั้วมหาวิทยาลัยนำทีมโดยศิลปินรุ่นพี่สุดคูล Slot Machine เบนชลาทิศ Bedroom Audio และศิลปินรุ่นน้องไฟแรงอย่างเฟรนซี HW เฟรนดับ โรเจอร์แดด โรเจอร์แดด เดอะยังวูฟ เดอะยังวูฟ ชิแลก ชินแลก ที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนำเพลงฮอตฮิตมากมายไปสร้างความสนุกให้กับน้องๆหลายพันคนจากทั้งสามมหาวิทยาลัยที่ใส่เต็มกันทั้งร้องและกระโดดกันมันสุดฟินแล้ว ยังมีบูธกิจกรรมจากผู้สนับสนุน YAMI Lenovo Yoga One Championship แพลตฟอร์มสื่อกีฬาระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย หมีพ่นไฟ เทตตี้ TWISTERS KOJI Street Food คูดยี่ฟูดยี่พราวอัมพวาและข้าวคลุกน้ำพริกแบรนด์แจ่มใส ให้มาเล่นเกมรับของรางวัลกลับบ้านกันอีกเพียบ ประเดิมกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนกับศิลปินหนุ่มไฟแรงเฟรนซี HW เฟรนดับ เปิดเวทีขนเพลงเพราะสุดฮิตอย่าง หน้าจอ หากฉันตาย โทรศัพท์เครื่องเก่า มาโชว์แบบไม่กักใส่ไม่ยั้งแถมยังจัดซิงเกิลใหม่ จำผิด ทำเอาหนุ่มเฟรนเป็นปลื้มที่น้องๆพร้อมใจร้องตามกันสุดเสียง แถมเซอร์ไพรส์ชวนหนุ่มดิวฟุ้งเบเทอร์เวเทอร์มาร่วมแจมเพลง อย่าเสียใจคนเดียวและไม่บอกเธอ อีกด้วยจากนั้นก็ส่งเวทีต่อให้กับศิลปินร็อกตัวพ่อสุดคูล Slot Machine ขึ้นมาเร่งเครื่องความมันเต็มสูบในเพลง กำเนิด เพียงไว้ใจ ใจหนอใจ พร้อมโชว์เพลงฮิตสุดปังอย่าง เคลิ้ม ผ่าน และ จันเจ้า บิ้วอารมณ์ให้ลุกขึ้นมาโดดกันยับ ต่อกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ถึงคิวของรุ่นพี่ Bedroom Audio จัดเต็มเพลงฮิตชุดใหญ่อย่าง รักมือสอง ไม่บอกเธอ กอดไม่ได้ เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นก่อนจะให้วง The Young Wolf The Young Wolf ใส่เต็มความเดือดแบบฉบับ rock and roll ในเพลง Land of Smile Last Train เธอไปกับสายลม เล่นเอามันกันแบบสุดๆฟากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ไม่น้อยหน้า ประเดิมด้วยศิลปินรุ่นน้องโรเจอร์แดด โรเจอร์แดด ขนโชว์เพลงเพราะมากมายมาให้ฟังแบบ non-stop รวมถึงเพลงของวงอย่าง ที่ระบาย กลับเป็นฉันเอง ขอสักที และส่งให้เดือดต่อกับ Slot Machine ที่จัดหนักขนเพลงฮิตใส่เต็มไม่มียั้ง พร้อมทั้งจัดเต็มแสงสีเสียงทำเอาน้องๆทั้งร้องตามและร้องว้าวกันทุกเพลงกันไปเลย เรียกได้ว่าทุกคนสนุกกันจนลืมเหนื่อย บอกเลยว่าคอนเสิร์ต TERO Music Campus Tour Music is Calling ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังมีเหล่าศิลปินที่จะไปสร้างความสนุกชุดใหญ่ไฟกระพริบต่อที่ไหนอีกบ้าง ฝากติดตามได้ทาง https://www.facebook.com/teromusic จ้า